สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน เมื่อนี้มาพามาเที่ยวชมบรรยากาศสวนนงนุชนะคะ สวนนงนุชพัทยา พอเข้ามาประตูเพิ่นจะเป็นซุ้มของ กระบองเพชรเนาะค่ะ นี่ค่ะทางเข้าทุกคน ทัวร์จีนหลายหลายค่ะทุกคน เก็บภาพ วิวสวยๆมาให้ทุกคนรับชมกันเนาะค่ะสวนนงนุชพัทยา วิวดอกไม้เนาะค่ะทุกคน สวยงามบรรยากาศก็ดีดีค่ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งต้นกระบองเพชรเนาะค่ะทุกคน กระบองเพชรสวยๆ เบิ่งจ้ะ เบิ่งดูจ้ะเพิ่นปลูก กระบองเพชรแล้วเพิ่นใส่ โอ้คือมีเสียงเพลงเนาะค่ะเนาะติดลิขสิทธิ์บ่นะ นะคะ เป็นแบบสวยงามเลยค่ะทุกคนกระบองเพชร นี่แค่ทางเข้าเด้อค่ะทุกคน เข้าไปข้างในเพราะสวนนงนุชเพิ่นจะกว้างเนาะค่ะ รถทัวร์มาเบิ่งค่ะเป็นร้อยๆคันเลยเด้อค่ะทุกคน อ๋อก็มีเสียงเพลง
Hati-hati loh, ketusuk. Ayo, Hari.
นี่เราถ่ายไว้
Hari, ayo Hari.
วันศุกร์เด้อค่ะ
Robi foto yang. Ayo yang.
Ini ada nih Surabaya seperti anu pacar.
สวนกระบองเพชร1ตรงนั้นจะเป็นไดโนเสาร์เนาะค่ะทุกคน เนี่ย รูปปั้นไดโนเสาร์ เราจะพาเดินชมไปเรื่อยๆเนาะค่ะทุกคน เอาวิวบรรยากาศสวยๆมาฝากเพื่อนๆทุกคน ผู้ใดบ่มีโอกาสมาเที่ยว โอ้เพิ่นก็เปิดเพลงเนาะค่ะทุกคน เบิ่งมันปลูกด้วยค่ะ เนี่ย นี่ค่ะเป็นสั้น สวนกระบองเพชร มึงค่ะ ทั่วจีนก็ลงหลายเด้อค่ะ โอ้ยอายเจ้าคือไปจับน้ำสิบ่จับ ติดเจ้าบ่ค่ะ เบิ่งค่ะ เราจะหันให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆเด้อค่ะทุกคน นี่เฉพาะสวนกระบองเพชรเด้อค่ะ สวยมากเลยเด้อค่ะทุกคน นี่เป็นทั่วจีนค่ะทุกคน เสียงลิงค่ะทุกคน <laughs> นี่คือเป็นทางเข้ามาเด้อค่ะ ยังบ่ได้เดินเข้าไปข้างในค่ะ ค่าบัตร คล้ายๆว่าเราบ่เบิ่งโชว์เบิ่งหยังเนาะค่ะ บัตร300ค่ะ คนไทย คนไทย300 บาทไม่ดูโชว์ไม่นั่งรถ แต่ก่อนเคยมาเบิ่งโชว์เบิ่งหยังนำแล้ว เพราะว่าเราก็อัดคลิปบ่ได้เนาะค่ะ ติดลิขสิทธิ์ นอกจากเราจะเฮ็ดเป็นคลิปสั้น ค่ะ เย็นดีค่ะ พาเดินชมบรรยากาศไปเรื่อยๆเนาะค่ะทุกคน มุมนี่ค่ะทุกคน
นี่มาถ่ายกับกลมๆเนี่ย
ในคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะทุกคน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับชมค่ะ เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากอีกครั้งค่ะสวัสดีค่ะ